เฮือนใหม่บัดบ่มีหยังบ่เลยบาดนี้พี่น้องเอ้ยอืมขึ้นเบิ่งก่อน <laughs> เอ้ยมันก็นอนหนาวคือเก่าแล้วเนาะเบิ่งพี่น้องก็ยังบ่เคยขึ้นมาจักเทื่อเนาะตั้งแต่เอ่อแล้วเฮือนเนาะโอ้เพิ่นย่อมอันน่ะอันนี้น้ำบ่อันนี้อ๋อมันก็เย็นได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเออมันก็ลมพัดก้นวีวีแน่นอนกลางคืนมันบ่มีสาดปูเนาะเออสาดเสื้อน้ำมันนี่ประมาณครึ่งก้อก็แล้วแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมมีเสื้อน้ำมันมาปูนี่มันจังงามนี่คักแท้นี่
มีแต่น้ำที่บ่เชียงซื้อให้ว่า
อืมน้ำเอาไว้ติดเด้อพี่น้องเอ้ยดีทอมันมาได้เมื่อวานนี่สั่นเด้อโอ้ย
นี่มันห้องจักมันห้องอย่าง
กอกกอก
โดยตะกี้มันบ่ห้องหรอก
ลูกสูบรวมแล้วบ่พี่น้องเอ้ย
ลูกสูบมันได้ลูก
อืมเขาว่าต้องเปลี่ยนลูกสูบเนาะแล้วก็ขวดใหม่
โดย
ประมาณประมาณล้านนะพี่น้องเอ้ยล้านกีบเนาะแต่ว่าโอ้แต่ว่าแปลงเรื่อยๆนี่มันก็กินเงินไปเรื่อยๆได้เนาะ
โดย
<laughs> เออบ่ไหวเด้นี่พี่น้องเอ้ยเบิดลำลายเด้
หากระแป้งเดือดว่า
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยรถคันนี้แหละเมื่อวานนี่เนาะพากันลากกันดึงกันจองมาพี่น้องก็สนเข้าโอ้ยเนาะเออข่อยว่าแล้วคำเราไปผู้เดียวผู้เดียวผู้หนึ่งนี่แม่นเรียบร้อยเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ทีมงานเฮาบ่ไปนำนี่ <laughs> ถือว่าเรานี่เลยให้กับเมียสองคนแท้ๆโลดเมื่อวานนี่เนาะเอ่ออันนี้ดีทอพวกเฮาไปหลายคนพอได้ดึงกันมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเราซ่อมเราแซมได้เด้อบ่พี่น้องเอ้ยเนาะรถคันนี้น้องเจืองเครื่องใจรถเพพังพี่น้องเมื่อวานนี่เนาะเออใช่เลยเนาะไปทางใดแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเย็นจ้อยจ้อยนอนหนาวเบิดคืนเมื่อคืนนี่เนาะหนาวแห้งโพดดีๆ <laughs> สบายดีเนาะ
โดยสบาย
โอ้เป็นที่ใดยังไม่ได้เจ็บแข้งเจ็บขาบ่
นอนขึ้นนี่เมื่อยหมดครับ
เมื่อยบ่เลย
โดย
โอ้ย
แขนขา
มันเป็นนี่ได้เป็นนี่ได้มันเจ็บบ่มงกันขาดในเมื่อวานนี่
บ่บ่เจ็บปานใด
ส่งจนขาดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ยเนาะพลักน้อยมาพี่พลักมานั่งมานั่งอือเนาะ ไปใช้แต่เช้าแต่เชียวแท้นี่เฮ้ย บ่
ไปไปบอกหมู่คู่
อ๋อ ไปบอกหมู่ครูมามื้ออื่นเนี่ยเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดี
เออบ่ได้เจ็บหยังบ่เจ้าเมื่อวาน
เจ็บ <laughs> เมื่อยนอน
นอนปานตายไปเลยเมื่อคืนเนาะ
โดย
สุมข่อยก็ปะโต หมู่คู่กินข้าวกินน้ำเมื่อคืนนี่ บ่ได้กินเลยข่อย
โดย
นอนสั่นหยอกหยอกหยอก
โดย
มันหนาว
โดย
<laughs> อาบน้ำแล้วเราจักเป็นหยังพี่น้องเอ้ย เนาะเฮาไป อ่าเมื่อยแน่ก็แม่น
โดย
เออมานอนสั่นบับบับอยู่ บ่ได้กินข้าวนำหมู่เฉยเมื่อคืน
โดย
นอน เนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออมื้อนี้ว่าเพิ่นสิมา พ่อเฒ่าไม่เฒ่านะ
โดยพอเฒ่ามื้อนี้แหละเราสิมา
อ๋อ เอ้าคำเพิ่นมาเพิ่นหยังเลยเฮ็ดที่ได้เสือน้องเพิ่นเพิ่นรับเพิ่นนอนไส
ให้นอนอยู่เฮือนใหม่
โอ้ นอนก่อนนั่นแหละเนาะ
โดย
อ่าเฮ็ดเฮือนไว้เฮ็ดไปซังพี่น้องเอ้ยเฮือนงามแต่บ่ได้นอน <laughs> เออเนาะ แล้วก็ หาหลายอยู่ว่าคู่คน
โดยไปบอกก็ หมดบ้านนี่แหละ
ป๊า
เขาไปบอก
โตหมด
โดยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาสิมาหลายหรือบ่ แบบมื้ออื่นเรา เขาไปขึ้นมันเด้ยันบ่หลาย
อื ม มันหากสิมีอยู่คนมาน่ะเนาะ
โดย
เขาก็ไปขึ้นมันก็บ่ไปขึ้นเบิดดอกเขาก็สิแบ่งให้ลูกให้เมียหรือว่า มาเนาะ
โดย
อ่า เออห้วยเบิดบ้านเลยมื้ออื่นห้วยพี่น้องก็สินั่งใช้สบายนี่แขกคน
โดย
เนาะ สิพากันปูสาดอยู่พื้นนี่บ่กินอยู่พื้นนี่
บ่บ่เสียงว่าสิอันนั้นสิเซาเต้นล่ะ
โอ้เพิ่นสิเช่าเต้นอยู่
โดยสุดอันอันนั้นเต้นอันหนึ่งว่ะ
เออมากางแค่อยู่นี่เนาะกางแค่นี้เด้นี่
โดย
เออกางแค่ อืมไปมุงไหนเด้เนาะ เออเอาไปทางนี้ก็ได้หรือว่าทางนี้ก็ได้
โดย โดย
เนาะ พอได้เอาโต๊ะมาใส่แต่ให้คนนั่งกินข้าวอยู่ลุ่มเนาะ
โดย
ถึงสั้นเดี๋ยวโอ้สิขึ้นนั่งถึงเฮือนบ่ได้เด้นี่พี่น้องเอ้ยเต็มเลยเนาะ
โดย โดย
เฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นเนาะเป็นญาติผู้ใหญ่ก็
โดย
เชิญเพิ่นขึ้นนั่งอยู่เทิง
โดย
ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งสองคำสองพาย
โดย
ว่าสิเป็นทั้งพ่อน้องหัง
โดย
พ่อน้องเจืองเนาะเพิ่นก็ให้เพิ่นนั่งอยู่เทิงเนาะ
โดย
เอ่อพ่อแม่เวลาพวกอ้ายผูก ต่อต่อแขนก็ เอ่อพวกเจ้าก็นั่งอยู่เทิง
โดย
เอ่อแบบแขกคนเพิ่นมาร่วม กิน
โดย
อ่ายินดีนำกายเพิ่นนั่งอยู่ตาราง
โดย
เนาะมีตู้บ่ตู้
บ่มีแหละตัว
ฮะ
บ่มี
เอ้าได้สิได้เต้นได้ลองสบาดนี่ โอ้ย อาผมยังบ่ได้ตัดอยู่บาดนี่
โดย
บ่มีพี่น้องเด้อเนาะลืมแจ้งบ่มีอันว่า กงกงเตอ
โดย
กงเตออยู่สิแม่นตั้งแต่มื้อโกนหัวนี่สิแม่นป้าไว้หน้าแม่ผู้พี่น้องเอ้ย
โดย
เออก็เลย ถามบ่าวบุญในเมื่อวานนี่ว่าบ่มีเราว่ะ
โดย
เนาะสั้นๆคอยเฮ็ดค่าเดียวแล้วแปดแปดเนาะ
โดย
<laughs> เออหาตัดได้เสยเด้อมีว่าเงินไปตัดเท่าไหร่จักพัน
โดยมีแล้วแต่ว่า
อืม
ยังบ่ว่างเวียกไปนั่นไป
เออเล่นไปส่งค่ำๆก็ได้ไปตัด
โดย
ตัดได้ผมอย่างงามว่าเนาะ
โดย
โอ้ขึ้นเฮือนใหม่ต้องงามเด้อเฮ้ย
โดย
เหมือนขี้ฝุ่นตัวเมื่อวานนี่บ่ได้สระผมเลยไปจัก
แม่น
<laughs> นะโอ้ยตาย
มันเมื่อยแห้งบัดทีมงานมามักหลายๆแล้วก็
อืม
เฮาบ่อันนั้นบ่ทันละ
อืม
เลยล้างแต่ตีนก็นอนเลย
นอนเลย
โดย
โอ้เป็นอย่างยืดๆเลยเมื่อวานนี่
นอนบัดเมื่อยนอนก็บ่หลับ
อืม
เมื่อยมันแอว
มันผลึกดีเด้อเนาะ
โดย
แปลงได้แล้วบ่รถ
ยัง
ได
เพราะว่า
้
ไปถามช่างเมื่อกี้เนี่ยไปถาม
อืม
แล้วว่าโอ๊ยแพงนะแปลงแบบ แบบลูกสูบมันเด้ลูกสูบมันกินหัวเทียน
โอ้
ลูกสูบมันเท่าไหร่
ลูกสูบติดลูกสูบนั่นกินหัวเทียนเลย
โดย
เออต้องเปลี่ยนลูกสูบใหม่
โดยลูกสูบใหม่ชุดใหม่
อ่าโธ่ เท่าไรคำว่าประมาณว่าเพิ่นเว้ามา
เพิ่นว่าลูกสูบซื่อๆกับอันนั้นควันใหม่เจ็ดแสนเขา
อ๋อ
เจ็ดแสนแล้วก็ อันนั้นอีกแล้วว่าต้องเปลี่ยนลีนอีก
อืม
เฮาเฮ็ด
ก็ได้รับล้านนะเนาะ
โดย
ป้าโตพี่ได้ไป
ก็โอ้บ่ไหวเลย
อืมซ่อมเลยเลย
ซ่อมบ่ไหวแล้ว
<laughs> กินเงินดีๆเนาะ
เอาเมื่อวานนี่ โดยเมื่อวานนี่ก็ซ่อมแล้วหมด สองแสนห้า มันก็ยังบ่ดีอีก
อืม
เอาจนยอม
โอ้ คำว่าซุมเจ้าไปสองคนเมื่อวานนี่พากันให้สองคนแล้วแหละเนาะ
ให้เลยแหละโดยบ่ก็นอนในกลางทางเลยแหละ
ตายครับ เอ้ยกล้าแท้จะเนาะบ่เห็นผู้ใดไปนำเลยเมื่อวานนี่สิไปสองคนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
คำพวกอ้ายบ่ชวนกัน ไปนำน่ะแม่นเรียบร้อยเมื่อวานนี่
โดย
เนาะ
โดย
ซะได้นอนอยู่ห้วยพุ่นแล้วเมื่อคืนนี่
โดย
<laughs> นอนน้อง น้องฮัง โอ้ตายเออเออ ดีท่อบ่เอาลูกเอาเต้าไปนำได้หั่นเนาะ
โดย
โอ้ยบ่เป็นตาเอาไปดอกเด็กน้อยเนาะ
โดย
อืมอันตรายเด้
แน่
เออแต่มือมือก่อนนั้น เจ้าเอาไปนำบ่
โดยเมื่อก่อนไปเอา
มืออันเอาน้องเพิ่นมาน่ะ
โดยเอาไปนั้น
อืม
แต่ว่ารถนี่มันบ่เป็นหยัง
อืม
รถนี่เป็นมือวานโอ้ย
เฮาย่างตลอด
มีแต่ขึ้นนุขึ้นนู้นน่ะย่าง
แต่ว่า ย่างและ
ย่างตลอด
โนนพุ่นโนนหากะ หากะเข้าเข้าแต่แคมทาง
อืม
จับปะตำ
ใหญ่หั่นก็ย่างเอาแหละโนน
ปะตับปะตำ
อืม
ตัวนั้นมันยากอีหลีเด้ หลายบ่อนเนี่ย
มีอยู่ประมาณสองจุดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ายากสุดๆเด้มีหม่องเฮาล้มเมื่อวานนี้หั่นเนาะ
โดย โดย
แต่ว่านั่นอยากดีแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
มันไข้ได้หั่นเนาะ
โดยใครแล้วหากระพอดใหม่
<laughs> อืมกับหม่องอันสิขึ้นทำบิดนี้เนาะ
โดย
อยากว่าสั่นอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยตอนลงมานั่นว่าโตยันมันเอาอันน้องอันหังลงน้ำอยู่เมื่อวานนี่
โดย
เนาะ <laughs> ว่านั้นเจ้าแก่ลงมาโอ้ยมันสิโคมกันมือกระทึกเนาะ
โดย
อ้ายเออเออเออเอาเอาพี่น้องเอ้ยสิเมื่อบางอย่างอีกบัดนี้ก็ลูกเมียถ้าเป็นไปได้ก็บ่เอาละเมื่อก็อย่าเด้อ
โดย
เนาะนับมือเพิ่นท้องใส่ใหญ่แหละพี่น้องเอ้ยระวังแหน่บาดนี้เต้นลองล้มลงหั่นโอ้ยเนาะ
โดย
จะสิเอิ้นหาผู้ใดแล้วอืม
No, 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 no.
อื ม มีแต่กาเกียมสำบาดนี้เนาะเฮ็ดดีได้ซั่นอันนี้เพิ่นสิมารับมานอนผ้าห่มผ้าแพรมีให้เพิ่นได้บ่เนาะ
โดย ยัง
อ้าว
เบาอันนั้นบ่บุญว่าสิอันนั้นแม่ปุ้ยซอยเงินจำนวนล้านสี่
อืม
เรามาซื้อผ้าห่มให้
เพิ่นสิซื้อผ้าห่มมาให้อยู่บ่
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่มีหยังเลยบ่ทางเฮือนเจ้าน่ะ
โดยบ่มีหยัง
มีหยังเลย
<laughs>
มีแต่น้ำ
สาดอีหยังก็บ่มี
โดยบ่มี
อ้ายเนาะ
สาดมีแต่พื้นหนึ่งพื้นน้อยๆ
อื
พื้นตั้งแต่เบาเพิ่งชื่นให้ตอนนั้น
ม ตั้งแต่ซื้อให้แต่อยู่อันเฮือนหลังน้อยตะกี้พุ่นเนาะ
โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ยหมู่คู่บ่สิมารับมานอนนำมื้อแลงนี่พี่น้องเฮ็ดจังได๋บาดนี้
โดย
เนาะอ่าอันเรื่องดินเรื่องดอนก็ยังบ่ทันได้ซื้อบ่
ยัง
อืมๆๆแล้วอีแล้วสัญญาก่อนก็ได้มันสิ
บ่พอแล้วว่ากินนี่พอแล้วว่าคันอยากมาก็มามื้อนี้แล้วว่ามื้ออื่นเราคาเวียกมื้ออื่นเราไปตลอด
โอ้ ถามว่าบุญบ้านป่าเพิ่นเพิ่นได้สาบาทนี่
โดย
เนาะเอ่อต้องมาบุญบ้านป่าหากบ่ยากเรามาซื้อก็มีแต่จ่ายเงินให้เพิ่นแล้วก็เอ่อนี่แหละเนาะพังรักพังแลน
โดย
ยับออกไปโลดแหละมันก็บ่ได้ยากดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
เราบ่ได้จดบันทึกอีหยังดอกเฮาฮู้กัน
จันจัน
มีสี่พยานจัก สองสาม
จันจัน
คนก็ได้แล้ว
จัน
โดย
เนาะ
จัน
เอ่อรับรู้นำกันนี้
ไปตามตาม
เนาะ
โดย
ของอยู่ของกินได้บาดนี้เนาะ
ของอยู่ของกินก็คือสิพออยู่โตตัวหนึ่งแบะ
แม่ตัวนึง
โดย
โอ้เบิดบ้านนี่ก็คำว่าให้พ่อนี่บ่อยากพ่อแล้วเนาะ
บ่ค่อยกะว่าในบ้านนี่มื้ออื่นเราไปขึ้นมัน
คนมัน
อืม
ย้านบ่บ่หลายปานใด
ยังบ่หลายปานใดเนาะอยู่บ้านนี่เออ เอาจะลองเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จักสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ไผจะพาขึ้นไปเบิ่งในดูอันเฮือนน่ะคือบ่มีหยังจักดีบ่
โดยบ่มี
กลางปางอยู่
โดยบ่มีหยัง้
โอ ยจะแล้วแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมัน บ่มีเฮือนใหม่บัดบ่มีหยังบ่เลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย อืม ขึ้นเบิ่งก่อน <laughs> เอ้ยมันก็นอนหนาวคือเก่าแล้วเนาะ เบิ่งพี่น้องก็ยังบ่เคยขึ้นมาจักเทื่อ เนาะตั้งแต่ เอ่อแล้วเฮือน เนาะ
โดย
โอ้เพิ่นย่อม อันน่ะอันนี้น้ำบ่อันนี้
โดย
อ๋อมันก็เย็นได้นี่พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ
โดย
เออ มันก็ลมพัดก้นวีวีแน่นอนกลางคืนมันบ่มีสาดปูเนาะ เออสาดเสื้อน้ำมันนี่ ประมาณครึ่ง ก้อกันแล้วแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมมีเสื้อน้ำมันมาปูนี่มันจังงามนี่คักแท้นี่
มีแต่ น้ำนี่บ่เชียงซื้อให้ว่า
อืมน้ำเอาไว้ย่อขู่ย่อคนมืออื่น
โดย
เออ ไอ้พี่น้องเอ้ย เนาะแปลนเอิดเติดอยู่ห้องนอนสั่นทุดๆคือเก่าได้นี่พี่น้องเอ้ย
โดย
ยิงยามหนาวซ้ำเนาะ
โดย
เย็นได้ดีได้พี่น้องเอ้ยเย็นแฮงเนาะ
โดย
อ่า มือ ฮุบขึ้นมาพี่แต่ก็เอาตัวนี้ลงไปไว้อยู่เฮือนดังเก่าหันเด้อ
โดย
เนาะอ่าพวกกัน อ่าอัดประตูไว้ข้างนอกดุมพุ่น
โดย
เนาะบ่ให้มันมาปนกันมันจังบ่ฮกพี่น้องเอ้ย อ่าเครื่องเก่าๆอีหยังน่ะแม่นเอาไว้พุ่นเลยเนาะ
โดย
เออขึ้นมาพี่มีแต่ขึ้นมารับมานอน
โดย
อืมมื้อแลงนี่ก็สิให้พ่อเฒ่านอนนี่
โดย
ตาโตสิเอานอนเนี่ยได้ดิพี่น้องเอ้ยบ่มีพี่ชัง <laughs> เนาะโอ้ย
ผ้าห่มก็บ่มี
อืม
มีแต่ผ้าห่มบ่เสียงซื้อให้ตอนนั้น
อืม
สองพื้นพื้นหนึ่งให้น้องแล้วน้องมาเอาลูก
อืม
นั่นแหละก็คิดว่าคันพ่อเฒ่ามาแล้วก็ให้พ่อเฒ่าผ้าห่มนั่นก็
อืม
เฮาไปนอนเฮือนพ่ออีก
เออ <laughs> ตายพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สิมาหลายอยู่บ่มื้ออื่นอันทางบ้านพู้น
ย่านหนาว โดยก็
หาเพิ่นจักคนมื้อวานนี่
น้อง น้องห้างบอกก็หลายอยู่แต่ว่าบ่ฮู้เขาสิมาหรือบ่
อืมยันยากเวียกเนาะ
โดย แต่พ่อเฒ่าเฮาก็มามา
เออแต่ว่า
มาแล้วก็บ่มาก็บ่ได้
อืม เอ่อส่วนแน่ๆนี่คือผู้เฒ่าแม่เฒ่านี่ต้องมาอยู่แล้วเนาะ
โดย
เอ่อกับคนอื่นนี่ก็ขึ้นอยู่กับเวียกกับงานเนาะ
โดย
กับมันไกลเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เฮ็ดถูกแล้วคำเพิ่นบ่มาก็บ่เป็นหยัง
โดย
เฮาแค่ไปฮอดไปถึงเพิ่นก็พอ
โดย
เนาะยามมีเวียกมีงานเฮาฮอดเฮาถึงเพิ่นบ่มาก็อย่าเพิ่น
โดย
เอ่อเฮาบ้านคือกัน เนาะฮอดเบิดเด้อเฮือนใกล้เฮือนเคียงเนาะเฮือนนำหมู่ใกล้นี่ก็บ่ให้ติบ่ให้ไล่กันฮอดเพิ่น
โดย
เพิ่นบ่มาก็บ่บ่เป็นหยัง
โดย
มันจังถูกจังต้องกันน้องเอ้ย
โดย
เนาะกับเขาน้องออนน้องหยังนี่แหละ
โดย
น้องออนก็คือบ่เห็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เราก็ไปกินอันนั้นกิน กินงะ กินงะอยู่บ้านน้องปูนา
โอ้อันบ่งน้องเราพุ่นบ่
โดย
บ้านนั้นน้องอันเออเออเออกินงะ
โดย
งะคือหยังวะ
คือเขากินจะแหละ
คือคือกินข้าวไหม้นี่บ่
โดย
โอ
แต่ว่าคนอันนั้นคนมังกรมันไล่
้ อืม
ซองซองเทือกิน
เผ่ามังกรทางนั้นเนาะ
โดยกินข้าวไหม้แล้วกินข้าวงะ
เผ่ามังกรชุมเจ้าเป็นเผ่าบลูบ่
โดย
อ๋อมันหลายชนเผ่าที่จำแนกบ่ได้เด้อพี่น้อง
โดย
<laughs> เนาะ
โดย
เอ่ออยู่แถวบ้านน้องปูนานี่สิเผ่ามังกรเนาะ
โดย
อืมแถวชุมเจ้านี่เผ่าบลู
โดย
อ่ามันแบบปนเปกันไปเฮาจำแนกบ่ได้ซ้ำว่าชนเผ่าใดเนาะ
โดย
เว้าคือกัน
โดย
เออ <laughs> โอ้ยตายเออๆๆเอาซั่นเนาะเห็นว่าทางบ่บุญเพิ่นบ่เนาะสิซื้อผ้าห่มมาให้อยู่
โดย
จักสิได้จักผืนเนี่ยล้านปลายนึงพี่น้องล้านสี่
โดย
เนาะเดี๋ยว เอ่อคือสิได้อยู่ดอกกันผ้าห่มกับเสื้อนอน หมอนมุ้งนี่คือสิได้อยู่ดอก เนาะ
โดย
นั่นน่ะแต่ว่าตัวสาดเสื้อน้ำมันน้ำหยังนี้คือสิบ่ได้ตัวนั้นพันบาทผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอ่อหนึ่งพัน กับ หนึ่งพัน บาทก่อหนึ่งอะนะ
โดย
เนาะโอ้ อืมๆๆๆไปซะเนาะลง เบิ่งบ่อัดก็ได้ดอกนี่ไปนี่ก็ได้มันจังมันบ่ได้มีพี่ช้างนึกว่าเพิ่นมี ข้าวของเต็มเฮือนนะโว้ย
โดย
<laughs>
บ่ยานมันตีงประตูนี่
เออๆๆเอาล็อกไว้ให้ก็ได้คัดไว้ให้ซื่อก็ได้แหละ
ยานมันดัง
ต้องต่ำหรือต่ำแล้วเด้หั่นเนาะ
โดย
แตกพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย อืมสร้างเพิ่นเฮ็ดให้คักก็ดีอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยทางขึ้นนี่ อืมบ่ต้องย้านเลย
โดย
เนาะน้องอันว่าพลักเพิ่นบ่มีตก
โดย
อืมนี่ เปิดปุ๊บแล้วก็อัดเองเลยอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยคักเนาะ อ่าตั้งแต่เฮือนแล้วนี่ยังบ่เคยขึ้นจักเทื่อได้บ่จันก็ได้หากะมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่ โอ้ย อึบอึบ โอ้ยเนาะเอาเสพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว จังว่ากันอีก เนาะ ส่วนทางช่องของบ่าวจันก็บ่มีอีหยัง มาสมทบเนาะงบในการขึ้นเฮือนขึ้นซ่านใหม่ เนาะน้ำอยู่น้ำกินเดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นละสิซื้อผ้าห่มผ้าแพรขึ้นมายินดีนำเด้อน้องเด้อ
โดย
เนาะสิเอาหมอน กับหมอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยขึ้นเฮือนใหม่เฮาต้องมีหมอนมาร่วมนำ
โดย
เนาะเอ่อมื้ออื่นเดี๋ยวสิเอ่อช่วงเช้าเนาะส่ำนี้แหละมื้ออื่นเนาะ
โดย
แปด เก้าโมงเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อเอาส่ำนี้เนี่ยก็กิน ปลูกต่อต่อแขนกันซ่ากันเรียบร้อยแล้วก็ อ่ากินข้าวกินน้ำบาดนี้
โดย
เนาะเพิ่นมีแบ่ตัวหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะเอ๊ะจักสิพอคู่พอคนหรือบ่แหละแบ่ก็ได้เนาะ
โดย
เฮาก็กินซ้ำเฮามีเนาะน้องเนาะ
โดย
บ่ต้องหยังมากมายเฮามีซ้ำนี้เฮาก็เลี้ยงคนซ้ำนี้
โดย
และบ่ต้องว่าโอ้ย่านอายคนจังซั่นจังซี่บ่เฮ็ดก็อย่า
โดย
ยืมบ้านยืมเมืองมาแล้วบ่ได้ตัวนั้น
โดย
อ่ามีแต่ขึ้นเอามือเอาวันเพิ่น
โดย
ขึ้นเอาเยิดเอายามแล้วก็นอนเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่อุ่นซ้ำมันเฮือนน้อยซ้ำจักเนาะมันแปลนเด้ตัวนี้มันหกกว่าเนาะ
โดย โดย
<laughs> มันหกมันนอนม่วนอันนี้
โดย
เข้าเด้น้องเข้ามีอยู่บ่
ข้าวสอบหนึ่งบ่าวลาวซื้อ
อืมพอแล้วหันก็ได้
โดย
เนาะหมู่หนึ่งเบิดก็ยาหรอกซ้ำหนึ่งหนึ่งซ้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเข้านี่สิพากันหนึ่งแต่มื้อแลงพี่บ่
หนึ่งตอนเช้ามื้ออื่น
ตอนเช้าเอาเนาะอย่ามันอันนั้นเด้พี่น้องอย่ามันแข็งเด้
โดย
<laughs> เออหายืมเอาเด้อหม้อแหกแตกกระโปะเด้อ
โดย
เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจัดไปหม้องใดอันนี้ก็ย้ายย้ายหม้องกองไฟนี่ย้ายไปหม้องใหม่
โดย
ย้ายไปจุหม้องพุ่นก็ได้
โดย
ก็แข่งข้างๆพุ่นเนาะยันว่าขู่คนเพิ่นย่างมาแถวนี้อื่นเออ <laughs> คนบ้านปะไล
โดย
ว้ายหมอน้อย <laughs> คนบ้านปะไลน้อยเนาะ
จอนจาก
ระวังเด้อกินนั่นนี่เด้อคาคอเด้อลูกเอ้ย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 เอาเสร็จไปหาเตรียมเบิ่งอิหยังมาซอยเจ้าก่อนก่อนก็ได้
โดย
เนาะรถนี่แม่นบ่ได้เนาะน้องเนาะ
โดย
อืมติดเด้อพี่น้องเอ้ยดีทอมันมาได้เมื่อวานนี่สั่นเด้อโอ้ย
ได้ นี่มันห้องจักมันห้อง
กอกกอก
โดยตะกี้มันบ่ห้อง
ลูกสูบรวมแล้วบ่พี่น้องเอ้ย
ลูกสูบมันได้
อืมเขาว่าต้องเปลี่ยนลูกสูบเนาะ
โดย
แล้วก็ขวดใหม่
โดย
ประมาณประมาณล้านนะพี่น้องเอ้ยล้านกีบเนาะแต่ว่าโอ้แต่ว่าแปลงเรื่อยๆนี่มันก็กินเงินไปเรื่อยๆได้เนาะ
โดย
<laughs> เออบ่ไหวเด้นี่พี่น้องเอ้ยเบิดลำลายเด้
หากระแป้งเดือดว่าก็ยังตายอีก
อื ม
จนบ่ให้นำมัน
น้อง <laughs> จนได้ให้น้ำ <laughs> น้ำมันน่ะบ่เบิดวานนี่เนาะ
บ่หมดดอก
อืมบ่เบิดดอก
ยังอยู่
อ่าเอ้ยตายจะว่ารถน้องสอนดีกว่าบ่ยักบ่
โดยบ่น้องสอน
คือบ่เห็นเราขี่เรารถเราก็ได้
น้องสอนเราบ่ได้ไปไส
อืม
เรามีแต่
อืมเพิ่นมีรถใหม่เด้น้องสอนเนาะ
โดย
เอามีแต่คอยเฮ็ดคอยสร้างไปน้องเอ้ย
โดย
จักมื้อเจ้าเอ่อหาเงินหาคำโฮมไว้เนาะไว้ซื้อรถใหม่ขี่
โดย โดย
พี่น้องเอ้ยจังซี่นี่บ่ไหวดอกบ่กล้าพาลูกพาเมียกลับบ้านได้แบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมเอาเก็บเมียนเด้อมุงอันนั้นเด้อเนาะอ่าเก็บ เมียนตะลุ่มตะลางให้มันเป็นเนาะให้ขู่คนมามันจังบ่อายขู่อายคนเด้อ
โดย โดย โดย
เอาเดี๋ยวอ้ายสิเข้ามาใหม่อีกเนาะน้องเด้อ
โดย
สบายดีเนาะเอาเอาเอาพี่น้องโอ้ยหาตัดผมอาบน้ำอาบท่าเด้อ
สบายดี โดย
<laughs> บ่ได้อาบน้ำเลยเหรอวานนี่หนาวโอ้ข่อยก็เกือบเป็นบ่รอดมาอาบน้ำโหลดสั่นอุ้ยหนาวสะเงดแฮงเมื่อวานนี่ป้าโธ่เนาะเกือบบ่ไหวเมื่อยดีพี่น้องเอ้ยโอ้บ่เคยไปบุกไปซี่แต่เฮิงเลยเนาะบ่ได้เคยขี่รถจักรเป็นเท่าไรปีเลยเออก็เลยป้าโตมานอนปวดเบิดเอวอืมเด้กระถางน้ำเนาะก็มีอยู่นี่พี่น้องกระถางน้ำเนาะเห็นป้าลุงเพิ่นคอมเมนต์มาหลายเมื่อวานนี่เนาะว่าให้น้องเพิ่นเอาถังน้ำเปิดน้ำใส่เพิ่นจังบ่เหี่ยเพิ่นว่าพี่น้องเนาะเออนี่เปิดนี่บ่ต้องให้มันแห้งนะน้องเด้อแห้งนะมันสิเปลืองเปลืองน้ำเปลืองไฟของเตอมันสิแล่นไวเปิดเทื่อละหน่อยเอาให้มันไหลจอกจอกเออนี่เอานี่ตั้งไว้แล้วก็เปิดไว้เบิดมือนี่มันก็คอย
เขาว่าเดือนนี้ซ้ำสิเปิดแล้วอะ
ใส่ฟรี
โดยใช้ฟรี
โอ้เดือนแรกนี่เพิ่นใส่ฟรีเนาะ
เราสิเปลี่ยนโมงใหม่นี่แหละต้องเก็บเงินเลย
อืม
นี่โมงเก่าเลย
อืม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 พอได้นั่งถ้วยล้างบวงแต่ว่ามันสิเปื้อนแถวเฮือนนะบาดนี่เนาะ
โดย
พี่ขุดทองให้มันลงมาพี่เด้อน้ำเด้อ
โดย
เนาะเอาให้มันลงพี่บ่ให้เราอันปิ้นมาพี่ให้เมื่อวานนี่
โดย
พอได้น้ำให้มันไหลไปพี่เนาะให้มันลงกันนะห้วยหนองนั่นพี่น้องใครนี่อยู่มันจังบ่เปื้อนอันนั้นมันสิเข้าตารางเจ้าผู้ใดน่ะ
โดย
<laughs> เวลาอาบน้ำมาอาบอยู่พี่เด้อ
โดย
เออมันจังลงพี่ล่างถ้วยล่างบวงมันจะลงนี่เนี่ยวันซั่นมันก็ไปเข้าตารางเฮือนหมดแล้วนี่พี่น้องนะมันสิเป็นหนองเลยนี่แค่มือหนึ่งสองมือหนึ่ง <laughs> เออผู้มีแต่ปิ่นน้องพุ่นจังไปพุ่นเนาะเห็นทางบ่เสียงเพิ่นก็แจ้งงบห้องน้ำอยู่ว่าซั่นพี่น้องไงเนาะมีงบห้องน้ำเข้ามาแต่ว่ามีห้าล้านนึงเนาะจะมันยังบ่พอดอกห้าล้านพี่น้องไงเนาะค่าส่งค่าสร้างอีกโอ้ยยังหลายอยู่เนาะจักสิเฮ็ดมุงใดห้องน้ำก็ได้คำสิเฮ็ดมุงกันว่ากุมโบมบัดย่านน้ำท่วมยามฝนเนาะเออหลายคนว่าลางเทื่อน้ำมันท่วมมันก็เต็มไว้ว่าซั่นโอ้ยเอาจังใดก็เดี๋ยวรุ่นเบิ่งน้ำกันอีกมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะน้องเจืองยังเครื่องอยู่บ่มีเครื่องขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แปนเออเติดอยู่เฮือนเนาะเนาะผู้เฒ่ามามื้อแลงก็โอ้ยตายแล้วบ่มีผ้าห่มผ้าแพรว่าซั่นเนาะเอาเดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งน้ำกันว่าของอยู่ของกินเนาะโต๊ะเต็นก็กำลังสิมาแล้วพี่น้องเอ้ยก็ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะเนาะ อ่าขึ้นเฮือนขึ้นซ่านให้น้องเพิ่นเนี่ยให้เพิ่นน้องเพิ่น อ่า อยู่ไปเองบ้านนี้หากินเนาะบ่ต้องคิดเรื่องบ้านเฮือนซ่าน เนาะอยู่ให้ถึกให้ต้องกันเด้อน้องเอ้ยเนาะ สมกับผู้ใหญ่เพิ่นฮักหอม เฮ็ดให้เจ้าเนาะก็อย่าให้เพิ่นผิดหวัง คือเคสที่ผ่านมาด้วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอา สบายดีมื้อนี้พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนเจอกันใหม่ ไปก่อน